จากเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะมาเป็นแอร์ อยู่ดีๆมาเป็นแอร์ได้ยังไงนะคะ ลองฟังดูแล้วกัน จากที่พี่ที่ทำคลาสนะคะ Aircrew Academy หลายๆคลาส ทำคลาส Intensive นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบินไทย บางกอก แอร์เวย์ส นกแอร์เอเชีย หลายๆคลาสที่พี่จี้ทำมาตั้งแต่ทำเพจมาเนี่ยนะคะ น้องๆก็จะถามว่า เอ๊ะ พี่จี้เริ่มสตาร์ทจากตรงไหนคะ ทำไมถึงมาเป็นแอร์ได้ในทุกๆวันนี้ พี่จี้ก็อยากจะบอกน้องๆหลายๆคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีความใฝ่ฝันเลยนะคะ และน้องๆหลายๆคนเขาจะมีความใฝ่ฝันใช่ไหมว่า อ๋อโตขึ้นนะคะ หนูอยากเป็นแอร์ โตขึ้นหนูอยากทำงาน เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายนู้นสายนี้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่สำหรับพี่จี้แล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ โตมานะคะ จบมัธยมปลายมาก็สายศิลป์คำนวณนะคะ พอเข้ามหาวิทยาลัยก็เข้าที่ธรรมศาสตร์นะคะ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ภาคภาษาอังกฤษหรือที่เราเรียกกันว่า BBA นั่นเองนะคะ ก็เรียน BBA 4 ปี เสร็จปุ๊บ ก็ตั้งใจที่จะไปเป็นนักบัญชีนี่แหละนะคะ แต่พอดีที่บ้านเรียกตัวกลับมา ก็กลับมาทำที่บ้าน 2 ปี แล้วก็รู้สึกว่าทำบัญชีที่บ้านเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่ทางของเรานะคะ เรารู้สึกว่า เราไม่ชอบงานออฟฟิศ พูดง่ายๆ คือไม่ชอบนั่งโต๊ะอยู่เฉยๆนะคะ แล้วพอปี 2013 นะคะ การบินไทยเปิดนะคะ รับสมัครพี่จี้ก็ไปสมัครเลยรอบแรกนะคะ รอบแรกปี 2013 นะคะ แล้วรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> อยากจะบอกนะว่าเด็กนะคะที่ TOEIC ตอนนั้นนะคะ 960 นะคะ คะแนนเต็ม TOEIC 990 พี่จี้ได้คะแนน TOEIC 960 ในการสอบเพียงครั้งเดียว ครั้งแรกนั้นนะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไม TOEIC เยอะก็ยังไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษเรียนจบคณะ BBA มา ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ คือเรียนอินเตอร์มาเนี่ยแหละ ซึ่งภาษาอังกฤษพูดได้อยู่แล้ว ก็ยังตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เด็กหลายๆคนงง ฟังแล้วงงว่าถ้าพี่จิ๊บไม่ผ่านรอบนั้นได้ยังไงนะคะ นี่คือเหตุผลที่อยากจะมาทำคลิปสอน หรือจริงๆแล้วอยากทำคลาสสอนเลยเนี่ยนะคะ หลายๆคลาสที่เป็น intensive เนี่ย ก็เพราะว่าพี่จิ๊บรู้แล้วว่า หลักการในการตอบคำถามหรือหลักการในการเตรียมตัวที่ดีอ่ะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวน้องๆฟังต่อไปน้องๆจะเข้าใจเองนะคะว่าทริคหรือทิปส์อะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ปี 2013 รอบนั้นนะคะ การบินไทยเนี่ยเปิด ใช่ไหมเราก็ไม่รู้อะไรเลยตอนนั้นก็คือเป็นเบบีมากนะคะ <laughs> ไม่เคยเตรียมตัวไม่เคยต้องอ่านรีวิวอะไรเลยก็ไปตามอ่านรีวิวนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นนะคะสมัยนั้นนะคะประมาณ 7 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ 2013 ตอนนั้นเนี่ยแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดก็คือ thaicabincrew.com ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีอยู่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ต่อมด้วยนะคะที่เพิ่งไปบินด้วยกันมานะคะ พี่ต่อม Thai Cabin Crew นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่สร้างแพลตฟอร์มดีๆ ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปอ่านรีวิวกัน หลายๆ คนเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็ได้ไปอ่านรีวิวใน Thai Cabin Crew แล้วก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้ ซึ่งจีจี้เองก็เป็นหนึ่งในเด็กเหล่านั้นนะคะที่เข้าไปอ่านฟอรัมหรือกระทู้หลายๆ อัน ซึ่งจริงๆ แล้วพี่เขาแยกไว้หลายๆ สายเลยแยกหมวดแต่ละสายเอาไว้ได้ดีมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะ สมัครสายไหนเราก็สามารถที่จะไป เราก็สามารถที่จะเข้าไปเจาะอ่านของแต่ละสายนั้นได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปอ่านใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเตรียมตัวยังไงดีนะคะ อย่างแรกเลยที่พี่ที่เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือการ ดูแลนะคะในเรื่องของ appearance ก็คือเสื้อผ้าหน้าผมของเราถูกไหมคะ ว่าเราควรจะแต่งตัวยังไงนะคะ ว่าเราควรจะแต่งหน้าทำผมยังไง ซึ่งแต่ละสายเนี่ยเขาก็จะมีสเปคหรือว่ามี แนวทางในการสมัครเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เราจะต้องไปอ่านนะคะ หาข้อมูลว่าสายที่เราต้องการที่จะสมัครเนี่ยเขาชอบแบบไหนหรือ dress code ของแต่ละที่เป็นแบบไหน ซึ่ง สมัยก่อนนู้นนะคะ การบินไทยแนะนำนะคะ หลายๆ คนในกระทู้หรือว่าในรีวิวเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่สูทไปแล้วก็แต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็มนะคะ ซึ่งพี่จี้ก็ไม่แปลกใจถูกไหมเพราะว่าสายการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาตินะคะ ยังไงซะมาตรฐานก็จะต้องสูงแล้วก็ต้องมีความเป็น professional ซึ่งจริงๆทุกๆสายมีความเป็น professional แหละ แต่ว่าลุคที่เราจะต้องออกมาเนี่ย มันจะต้องเป็นลุคที่ มีความเป็นไทย มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าสายอื่นๆนะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ถ้าน้องๆคนไหนอยากที่จะสมัครการบินไทยนะคะ ก็สามารถที่จะเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ซื้อชุดหรือแต่งหน้าทำผมตามแนวทางนั้นได้นะคะ ซึ่งก็จะไม่เหมือนสายการบินที่เป็น budget airline ต่างๆนะคะ ที่เขา สบายๆในเรื่องลุคนะคะ อย่างเช่น เวียดเจ็ตอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ ที่เขาจะสามารถใส่ กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะยูนิฟอร์มเป็นกางเกงขาสั้นอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นลุคของเขาก็จะสบายๆกว่าการบินไทยแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะเรื่อง appearance ค่ะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe YouTube ช่อง Aircrew Academy รวมถึงติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Page Aircrew Academy How to สมัคร Air นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ